สวัสดีครับ สวัสดีในป่าครับผม มากับลาหมอด ปะเข้ามาเอาผึ้งครับ ขึ้นไปตอกทอยไปแล้วครับ ลงมาเปลี่ยนชุด ข้างล่างกะดังไฟครับ ยุงหลาย ฮังนี้อยู่เครือหนามเนาะครับผม เครือหนามต้องได้ถาง ถางป่าออกไปคราวหนึ่งแล้วครับ มาหั้น ทรงตัวบางๆ นะครับ ตัวบางๆ ก็จะเป็นฮังใหม่มาเกาะ แต่ว่าน้ำหวานอูมอยู่ ช่วงนี้ฝนก็ตกลง ผึ้งก็ฮ้ายเนาะครับ ต้องป้องกันเจ้าของให้ดี แต่ว่าน้ำหวานทรงใหญ่อยู่ อยู่ในป่านะครับ ยุงก็หลาย เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งฮังครับ อยู่กก กกอีหยังบุ กกยุงบ่ครับ แข็งๆ ผึ้งอยู่พุ่มดำๆ ตรงกลางสินะครับ ได้ดุดป้อหนามขึ้นไป โอ้ ในกล้องบ่เห็นเลย มันกลมกลืนกันไปหมด ซูมหลายก็สั่น อยู่ประมาณช่องกลางๆ ดำๆ นั่นแหละครับ ช่องนั้นล่ะ ผึ้ง ฮังพอดีดีครับ บ่น้อยบ่ใหญ่ แต่น้ำหวานทรงอูมอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันข้างเทิงเนาะครับ ได้มุมกล้องดีบ่บุ หนามก็หลาย ข้างล่างก็เตรียมอุปกรณ์ครับ ทีมงานพร้อม ลุย ขึ้นมาข้างเทิงแล้วครับ น้ำหวานอยู่ฝั่งพู้นล่ะ เป็นอุปุอยู่ <laughs> เป็นทรงยาวลงมาครับ น้ำหวานอุปุ หาตั้งกล้องมุมไหนดี ฮังใหญ่ครับ ได้ตัวอ่อนขอบนอกอยู่ ขาวอยู่ครับผม หวาน เดี๋ยวผมจะโบกให้เบิ่ง เป่าควันก่อน เดี๋ยวตั้งกล้องแล้วครับผม มุมบ่ดี แมงควนน่ะ ชิ้นครับ สวยอยู่ ตัวเดียวมือหอนอันนี้บ่ โอ้ย ปาดยากเลยเนาะ บ่มีจังหวะเลย ไอ้นี่ฮับได้บ่เนี่ย ดูมีจังหวะฮับเนี่ย สิบ่เอียงลงนำกันกับมีมติ โอ้ มันดูดน้ำหวานแล้วเนี่ย โอ้ ได้ใหญ่อยู่เด้น้ำหวาน โอ้ย ปัญหาคือสิจับกล้องใด นี่เอียงโตสิ โอ้ หัวสั่น หัวสั่น โอ้ ควายหลุดนี่ ควายตัวนี้ เดี๋ยวเขาก็มาเช่าไอ้หาทางไปก่อน เหยียบถูกถ้วยอยู่บ่
ฮะ ถูกอยู่
โอ้ ตาย โอ้ ตาย โอ้ย
เหลือนิดนึง
โอ้ มันพอแล้ว โอเคครับผม ตาย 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 ท่านี่
เอาละมั้ง
เออ เปิด คันทับบ่ดีตกนะเนี่ย มีสิทธิ์อยู่ มีสิทธิ์อยู่ อันนี้ เอามาถือไว้ก่อน เราตัวดึงถุงขึ้นมาหุ้มไปเด้อ หนักเด้อ หนักเด้อ ดีแล้วบ่ มาเลย เราค่อยดึงถุงขึ้นมาหุ้มไว้ เรียบร้อยแล้วครับผม ลงมาแล้ว ขึ้นนำกันสองคน เหี่ยแตกเหี่ยแตน ถืกอยู่แม่หนึ่ง อยู่แขนครับ บ่เจ็บปานใดดอก แต่ว่าน้องน่าสิบ่ถืก <laughs> อันนี้ตัวอ่อน ตัวอ่อนพอได้กินครับผม ช่วงขอบๆ ถอดไปแล้วอยู่รอบสองรอบครับ แต่ว่าตรงกลางๆ เหลืองอยู่ นี่น้ำหวาน นี่กะเบิ่ง มาดี อยู่จักโลตัวปะ อยู่ 8-9 โลฮอดปะ
ฮอด ฮอด
ประมาณ 8-9 โลครับผม แจ๋ว โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ เหนียว